ลงทุนอะไรที่สร้างผลตอบแทนให้คุณสูงถึง 39.9 ล้านบาท พร้อมสร้างความมั่นคงระยะยาวให้แก่คุณ ในโลกการลงทุนที่มีความเสี่ยง privaco Luxury Pool Villa Hua Hin Chaam คือหนึ่งทางเลือกแก่คุณ การันตีรายได้ 8% ต่อปีติดต่อกัน 5 ปี กับ Luxury Pool Villa ระดับโรงแรม 5 ดาว ภายใน 5 ปีแรก รับผลตอบแทนสูงถึง 15.9 ล้านบาท เราพร้อมสร้างความมั่นคงในการลงทุนที่คุ้มค่าให้แก่คุณ กับบ้านพูลวิลล่าสุดหรูโครงการใหม่ในทำเลหัวหินชะอำ หลังใหญ่สุดหรู 2 ชั้น พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวยาวถึง 30 เมตร ห้องนอนแบบ Deluxe Pool Access ถึง 4 ห้องนอน พร้อมห้องดูดาวและห้องทำงานส่วนตัวในชั้น 2 Living Room ห้องนั่งเล่นและห้องรับประทานอาหารริมสระว่ายน้ำสุดหรู กับการออกแบบดีไซน์ในคอนเซปต์ Element of Sea ที่จะให้คุณเป็นเจ้าของบ้านพูลวิลล่าสุดหรูระดับโรงแรม 5 ดาว และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในตัวบ้านนั้นครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องออนเซ็นส่วนตัว ห้องสปาส่วนตัว ห้องเด็กเล่นอเนกประสงค์วิวสระว่ายน้ำ บนทำเลศักยภาพสุดหรูแห่งนี้ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของ และเราพร้อมที่จะสร้างผลตอบแทนสุดคุ้มค่าให้แก่คุณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเราได้ทุกวัน privaco